สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับผมการย้ายนะครับนักเรียนจากชั้นเรียนที่อยู่ในทีมแรกนะครับ อย่างเช่นวิชาภาษาไทยนี้นะครับ ไปยังชั้นเรียนใหม่นะครับผมก็มาที่การสร้างนะครับหรือ create team อันใหม่ขึ้นมานะครับ แทนที่จะให้เป็นรหัสนะฮะผมก็สร้างทีมใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นทีมแบบชั้นเรียนนะครับ สมมติว่าเป็นเรื่องของการเรียนเสริมนะฮะผมตั้งชื่อชั้นเรียนนะครับ กด next นะครับ ปกติมาตรงนี้ฮะที่เราจะมาเพิ่มชื่อนักเรียนนะครับผมเราก็มาเพิ่มนะครับเป็นชื่อนะครับผมทีมเดิมที่เราเคยมีอยู่แล้วนี่นะครับผมนี่ฮะผมก็เพิ่มชื่อวิชาภาษาไทยเดิมที่ผมมีอยู่แล้วนี่นะครับ ใส่เข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นการเอานักเรียนนะครับที่อยู่ในห้องเรียนภาษาไทยเดิมเนี่ยมาอยู่ในห้องเรียนเสริมได้เลยนะครับแค่นี้เองครับเป็นเรื่องของการเพิ่มนะครับนักเรียนจากห้องเรียนเดิมไปยังชั้นเรียนใหม่ทั้งห้องครับ